สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ FPL Seankangsnam นะครับ ก็มาดูกันนะครับ นัดนี้มีเจมิเนสยิงนะครับลูกหนึ่งเจมิเนสยิงลูกหนึ่ง เซาแธมป์ตันก็อาร์มสตรองนะครับ ส่วนบูจ้าหรือว่าเจดำไม่ยิงนะครับสองตัวนี้แล้วก็ปุกกี้ยิงนะครับ แล้วกี้ยิงเจมเจ็บนะครับรูดิเกอร์ไม่ได้ลงนัดที่สองแต่เวลากับคูตินโญ่ยิงอีกลูกหนึ่งนะครับเอามาดูกันนะครับคร่าวๆนี่มาดูที่วูฟก่อนนะครับ สี่ศูนย์ วัตฟอร์ดนะครับวูฟมันก็ไม่น่าจะ สี่ศูนย์ นะ จากฟอร์มวูฟที่แบบดูแล้วก็เกมลุกไม่ดี เกมรับไม่ได้ แต่ทำไมยิงซิวัตฟอร์ด สี่ศูนย์ เลยเอามาดูนะครับ ใครยิงก็มีเจมิเนสนะครับลูกหนึ่งเนเวสลูกหนึ่งโพเดนลูกหนึ่งนะครับแอสซิสก็เอ็ดเนอรี่นะครับ ชีชินโยนะครับฮาวเวิร์ดหวางนะครับ ส่วน bonus point เนี่ยก็เป็นเนเวสสามคะแนน เจมิเนสสองคะแนน เอ็ดเนอรี่หนึ่งคะแนนนะครับ แบ็กซ้ายซ้ายนะครับหนึ่งคะแนน ก็ใครเนเวสใช่ไหมเนเวสสิบคะแนนนะครับโพเดนสิบคะแนน คิชินโยห้าคะแนนนะครับ ประมาณนั้นเจมิเนสเจ็ดคะแนนครับผม อันดับตกเลยพอเจมิเนสยิงผมอันดับไปละนะครับเซาท์แฮมป์ตันนิวคาสเซิลนะครับหนึ่งเซาท์แฮมป์ตันหนึ่งนิวคาสเซิลสองนะครับนิวคาสเซิลนี่ก็ไม่แพ้ใครมาติดกัน ห้าหก นัดแล้วนะครับ ก็ที่ยิงก็มีเชอาร์มสตรองนะครับ แล้วก็ส่วนทางฝั่งนิวคาสเซิลก็บูโน่กวยมาเลสนะครับ แล้วก็วูดคิดวูดนะครับแอสซิสก็มีเบิร์นกับเชฟวี่นะครับ ฝั่งของเซาท์แฮมป์ตันก็มีอีวานุชีนะครับ ผมว่าก็มาบ่อยๆนะอีอีลอยนุชีนะครับผมยูบามิโต้ไม่ทำอะไรหนึ่งคะแนนไปนะครับ ก็โบนัสนะครับ ก็บูโน่นะครับควยมาเลสนะครับ แล้วก็วูดถ้าผมอ่านผิดขออภัยนะครับ ก็ไม่ชัวร์จริงโทมัสก็อาร์มสตรองนะครับหนึ่งคะแนน bonus point นะครับอาร์มสตรองเก้าคะแนน ส่วนทางฝั่งของนิวคาสเซิลก็มีเชวี่นะครับเจ็ดวูดแปดนะครับกวยมาเลสแปดนะครับเบิร์นเจ็ดเบิร์นนี่ก็เล่นดีนะดูบับเก้าหกคะแนนดูบับเก้าหกคะแนนอ๋อเล่นสองครบบวกสองนะครับเซฟบวกสองคะแนนลบหนึ่งเป็นหกคะแนนกลับแสดงว่าเซฟเยอะนะดูบับเก้าใช่ไหมมาคู่นอริชเชลซีนะครับลิชเจมเจ็บแล้วก็รูดิเกอร์ไม่ได้ลงนะครับผมอะไรก็เกิดขึ้นได้ตอนนี้ก็มีชาโลบ้านะครับฮาแวร์ตแล้วก็เมาส์ยิงนะครับส่วนฝั่งของนอริชก็พุกกี้ยิงนะครับแอซิดก็ฮาแวร์ตกองเต้เมาส์นะครับผมก็ลีมิโซนะครับแอซิดไปครับผม เมาส์นี่อีกหนึ่งใจหนึ่งนะ โอเค อยากได้อยู่แต่แบบ ไม่ได้เอามา ถ้าลบอีกทีหนึ่งผมว่าก็ก็ได้เลยนะตัวแทน แทนไอ้นี่อ่า ของผมมี ใครแล้ววะแรมซี่ โอเคแรมซี่ bonus point ก็ สี่สิบสอง คะแนน อ่า point สามครับเมาส์นะครับฮาเวตสองปุกกี้หนึ่งนะครับ ต่อมา ลีดแอสตันวิลล่าคู่สุดท้ายนะครับ ลีดแอสตันวิลล่านี่ แคสยิงหนึ่งลูกนะครับแชมเบอร์หนึ่งลูกคูตินโญ่หนึ่งลูก ส่วนแอซิดก็แคสแอซิดลูกหนึ่งนะครับ อิงแล้วก็มิงนะครับ แคส ก็โบนัสสามก็ให้แคสไป ช่วงนี้รู้สึก ฟอร์มแกสะเดามากแคสเนี่ยแคส แล้วก็แชมเบอร์นะครับสอง bonus point นะครับคูตินโญ่ bonus point สอง นะครับแคสนี่แกคะแนนยี่สิบหกคะแนนเลย เล่นเก้าสิบนาทีบวกสอง โกยิงหกคะแนนแอซิดหกนะครับ clean sheet แปด clean sheet บวกแปดอ๋อทั้งสองนัดนะครับยี่สิบหกคะแนน เยอะนะ แมตตี้แคสเนี่ยหกคะแนนนะครับ คูตี้ยังไม่ถึงเลยคูตี้ยี่สิบเอ็ด แมตตี้แคสยี่สิบหก ราคาเท่าไหร่เนี่ยต้องซื้อละ โอเคครับแล้วก็เดี๋ยวก็จะเตะแล้วนะครับมัน วันไหนแล้ววะวันวันนี้วันศุกร์ใช่ไหม ศุกร์ก็เตะวันเสาร์เย็นนะครับ เตะวันเสาร์เย็น ส่วนผมนี้สรุปได้แปดสิบสามคะแนนนะครับ แปดสิบสามคะแนนลบแปดเหลือเจ็ดสิบกว่า เจ็ดสิบห้านะครับ ก็อันดับร่วงนะครับสุดท้ายก็มีเจมกับคอนเซโลนะครับเจ็บตอนนี้แรมซี่หกนะครับคูตินโญ่ ยี่สิบเอ็ดนะครับ จะไปกับตันซาร่า เซ็งมากก็ ดู ฟุตบอลหับนั่นแหละ ที่โหวตกันก็คือ เชลซีผู้เล่นเชลซีที่เตะ double game week ใช่ไหม สุดท้ายแล้วก็มีซาร่ามาว่าชอบยิงเวสต์แฮมผมก็เลยจัดเลย เรียบร้อยครับสามแต้มนี่เป็นนัดแรกที่ซาร่าไม่ทำคะแนนด้วยนะ อันดับก็รูดเลยครับรูดเราเรายาวเลย รูดยาวๆเซ็ง เอ่อดูจัดทีม pick ทีม pick ทีมนะครับวันที่สิบสอง หกโมงเย็นนะครับอย่าลืมอย่าลืมกัน นะครับผม โอเคครับ ยังไงก็ หวังว่าจะมีประโยชน์นะครับยังไงก็ฝาก ติดตามรับชมกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ สวัสดีครับ